สวัสดีครับ ปี้น้อยครับ ขออนุญาตมาแอ่วบ้านเน่อ
เจ้า
ลุกเจียงใหม่มา มีคนแนะนำผมมาบอกว่าตี้บ้าน ตี้จริงมันเป๋นบ้านนาปงเนี่ย
เจ้า หมู่ 4
หมู่ 4 นี่เนาะครับ ใก้วัดสะแหล่ง อันนี้เปิ้นฮ้องหมู่บ้านหยังครับปี้
บ้านนาหลวง
บ้านนาหลวง ตำบล
ห้วยอ้อ
ห้วยอ้อ
อำเภอลอง
จังหวัดแป้ เฮือนบ่าเก่า ปลูกเมื่อปี๋หยังละครับปี้
ก็เกิดมาก็หันแล้ว
เกิดมาก็หันแล้วเนาะ
เออ ต๋อนนั้น เดี๋ยวนี้อ้ายบ่าวได้ 60 แล้ว กะ เนี่ย เต้าอายุอ้ายบ่าว แต่แป๋งก่อนไปทำก่อ
แป๋งก่อนเนาะ
เอออ้ายบ่าว
ต้องแป๋งก่อนนั่นเนาะ
60 แล้ว เออ
ใผเป๋นคนแป๋งหื้อนี่
ก็ป้อนั่นเนาะ สมัยก่อน
ป้อจื้อหยังครับ
ป้อจื้อชุมนะ
ป้อชุม เจ้า เป๋นตำรวจเก่าอีกอะ <laughs> สวกก่อ
บ่สวก
เปิ้นว่าตำรวจแป้นี่สวกนี่นะ
โอ้ นี่เป๋น เอิ้นตำรวจบ่ใค่
อ๋อ
ของผิดแกก็บ่ใค่เอาเลย
ครับ
แกจะเยียะอย่างถูกต้อง
ครับ ต๋อนนี้เหลือหลังสุดท้ายในบ้านอะหยัง บ้านหยังอ๋อ
บ้านนาปง
บ้านนาปงเลยแม่นก่อ ตี้มีเสาเล็กเล่นเนี่ย ปี้น้อยลองกอดหื้อผมผ่อแล้วอ๋อ ก่อนจะขึ้นบนเฮือนอ๋อ นี่ <laughs> อันนี้ขนาดนี้นะ เสาต้นแรก เฮาไปผ่อเสาต้นปู๊นตี้หื้อปี้น้อยกอดหื้อผมผ่ออ๋อ
เออ
คือกอดตี้เสาต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ผมว่า มันขนาด
โอ้
แขนปี้
ตี้บ่เตะนี่คือว่ามันบ่มีเงิน
บ่เตะ
จะทำใหม่ ถ้ามีเงินก็เตะไปแล้ว
นี่
มันบ่มีเงินแป๋งใหม่
ครับ โอ้ ดู อันนี้ห่างเป๋นศอกปู๊นนะครับ
ก็อยากได้อยู่บ้านใหม่
<laughs> บ่ต้องเตะเน่อ
เจ้า
ฮักษาไว้บ่าเก่าเอี้ย แล้วเสานี่ตังลุ่มมีกี่ต้นครับนี่
แถวละห้าน่ะมา 3 5 15
3 5 15
15 ต้น
15 ต้นใหญ่
เออ เนี่ย มีห้าแถวก่อ
ครับ
มี 3 5 15 15 ต้น
แต่บ่รวมต้นน้อยเตื้อเนาะ
ต้นน้อยบ่นับ
ก็หื้อจะ 20 ป๋ายปู๊นอันนี้นะ เดี๋ยวเน่อ ผมก็ลืมละ ตง ตงแว่งแว่ง
ตงอะ ตงอะ งามเนาะ
ตง ตงคือ ตงคือ ตงนี่มันก็ อันนี้คือ
ตงเขาก็บ่ใค่ฮู้เนาะ
ตง เดี๋ยวเน่อ ผมบ่แน่ใจ๋
เนี่ย เขาเรียกว่าตง
อันนี้ตงเนาะ
เออ
ตั๋วนี้คือตง
บ่มีก๋านต่อเลยอะ
บ่มีต่อ โอ้โห แล้วอันนี้เปิ้นมีบาก อู้เถิงศาลาสมัยก่อนเปิ้นเอาต้นไม้มาแล้วก็เปิ้นก็เอา เปิ้นฮ้องว่าหยังอ๋อ ถากข้างออกเนาะ แล้วเอาตงมาวางไว้เลย เออ นี่
ก็บ่ฮู้
สมัยก่อนป้อเปิ้นอายุได้มาม่วนเนาะ
ฮะ
ใส่ล้อไม้กะ
เออ ใส่ล้อมา แล้วก็ล้อ แล้วก็ใจ๊มือเนี่ยเลื่อเลย
ครับ มีฮอยมันอยู่อีกอะ
เออ เนี่ย ฮอยนะ เนี่ย ล้อคือ
นี่นะ อันนี้ฮอย
แหว่งๆ นั่นนะ
ครับ
เออ
นี่เฮา เสารุ่นเก่าแต๊ๆ เลยครับ
นี่ไงเขาเอา เขาถากออกครับ
ครับ
เอาเหลือแต่แก่นน่ะ
ครับ เอาเหลือแต่แก่นเนาะ แล้วต้นเมื่อก่อนมันจะใหญ่ขนาดไหนอะเนาะ โอ้โห ถ้าแผ่นดินไหวนี่บ่ต้องถามเลยเนาะ มันตึงบ่กระเทือนเลยบ่ครับ ปาผมไปผ่อบนเฮือนได้ก่อครับ อันนี้ก็ตี๋นคันไดก็อันเก่าหมดเลย
เก่าหมด
นี่คันไดมีกี่ซี่ เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม
เก้าซี่ สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าซี่ครับ จาวหมู่จาวจุม เสาคันไดขึ้นนี่ก็เป๋นวูเล็กๆ ดู หนาปึ๊บปึ๊บ ใผมันต้องมาชน <laughs> เปิงอะ เปิงอะ เฮือนป้อเล้ง
สาธุ
ดู
อันนี้ ไม้จานนี่จะหนานี่นี่
อันนี้ก็เป๋น เปิ้นฮ้องว่าหยังนะ ราวบันไดเนาะ
ราวบันได
ราวบันไดขึ้นไป
บ้านเขาก็คือว่าจานหมา
ไหนครับ
เนี่ย เขาเรียกว่าจานหมา
อ๋อ ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าจานหมา
เออ ดู เออ
นี่นะ
เออ เขาเรียกว่าจานหมา ได้ยินป้อว่าอันน่ะ
อ๋อ
เขาก็มานั่งนี่ แต่ก่อนมันก็คือว่าจะได้อะ มีหมาอยู่ หมายความหมายจะได้บ่ฮู้
อ๋อ เปิ้นฮ้องป้อเลยว่าจานหมา
หมาก็จะนอนอยู่นี่อะ
หมาก็นอนนี่เนาะ
เออ เขาบ่มีหมา
ครับ
เขาว่าจานหมา
อ๋อ <laughs> หื้อหมานั่ง หื้อหมานอน
บ่ฮู้ บ่ฮู้ บ่ฮู้ความหมาย
เออ อันนี้โคมขึ้นไปแล้วนะครับ จาวหมู่ครับ ก่อนจะขึ้นไปผ่อก่อน ผ่อเฮือนก่อน ผ่อความกว้างของปื้นเฮือน ไม้กระดาน เปิ้นฮ้องว่าหยัง ปื้นเฮือนเนาะ โอ้ อันนี้
ปื้น ไม้ปื้น
ไม้ปื้น
ไม้จานนี่เขาเรียกว่าไม้จาน
10 นิ้วบ่คะเนี่ย 12 นิ้วบ่คะนี่ ความกว้าง 10 นิ้ว 12 นิ้ว แล้วหนานี่เป๋นนิ้วอะเนอะ โอ้โห อันนี้ดั้งเดิมเลยมันก่อปี้
ดั้งเดิมน่ะ
โอ้โห สุดยอด
น่ะ มีตะเกียงเก็บไว้ของโบราณ
อันนี้ของโบราณ ของโบราณ อี่ปี้ปี้น้อยจี้ผ่อของโบราณอยู่นี่
เออ เออ เออ
บริษัทเต็กกีจำกัด
เขาถามซื้อบ่ขาย บ่ขาย ของโบราณของป้อ บ่เคยขายของป้อ
ครับ ยกเว้นเพดานเนาะ
โอ้ เพดานเสียท่าบ่ได้หันนะ โอ้ เป๋นไม้ยัง
ครับ อ๋อ
เนี่ย และว่าจะมีหยัง นั่นก็ห้องของป้อ
อันนี้ป้อ
เก็บไว้หื้อเวลาแขกไหนมาก็หื้อเขานอน ครับ อย่างน้องนุ่งลุกไปเสลียงมา
อ๋อ อันนั้น แล้วห้องปี้มีไหน
ห้อง อันนี้ห้องปี้สาว ห้องปี้สาว นี่ก็ห้อง เนี่ย ห้องปี้น้อยข้างหลังนั่น
อ๋อ ปี้น้อยหลังนี้เนาะ
นี่มันต่อเติมใหม่นี่แต่ก่อนมันเป๋นโคมสูง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้น้อย
ครับ
แบบเขาลุกยากอะ
ครับ
เฒ่าแล้ว <laughs> สูงเดี๋ยวนี้น้อย มีห้องเรา
โคมก็จัดสูงอะ เนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเติ๋นเนาะ
เออ นี่เติ๋น นี่
อันนี้เติ๋น ตอนนี้เปิ้นฮ้องว่าเติ๋น
นี่เขาว่าโคม บ้านเขาว่าโคม
โคม
โคม โคม
โคม โคมเนาะ
เออ เขา
โคมเหมือนเจียงใหม่แต่โคมนี่เปิ้นสูงนะ
เออ เออ สูง
ปี้น้อยลองนั่งผ่อลอ นั่งก่ำลังม่วนเลยอะ บ่ต้องใจ๊เก้าอี้เลยอะ เออ เนาะ มันแบบ
มันบ่มีซ้ำละ
ฮะ
ตี้อี้มันบ่มีแล้วนี่นะ
แม่น สูงอย่างอี้บ่ค่อยหันเลย ส่วนมากจะมีกระต่ำกว่าอี้เนาะ
ละอ่อนมันกั๋วนะ
ฮะ
ละอ่อนแต่ก่อนหลานแต๊ๆ มันกั๋ว มันเป๋นฮูอะ
อ๋อ
มันกั๋วตก
กั๋วตก
มันบ่กล้าเลย
โอ้ ต้องขอบคุณอี่ปี้ตี้ฮักษากั๋นไว้ เออ กว้างขวางขนาดเนาะ มีลูกกี่คนอะ
10 คนป้อ ญิงห้า จายห้า
มีลูก 10 คน โอ้ หลานเต็มเฮือนเลยนี่ ถ้ามาครบๆ นะ
เออ บ่แต่งงาน แม่ญิงบ่แต่งงานสี่คน
ป้อซวกนี่
บ่ซวก เขาว่าเขาบ่ใค่ ยังเนาะ <laughs> ยังว่ากั๋วบ่ดี ว่าอย่างนี้
เออ เขากั๋วเนาะ เออ
บ่ใจ้ ป้อนั่นบ่เหลีย บ่ใจ้นั่นบ่ขึ้น
<laughs> แล้วเสาตังบนนี่ เดี๋ยวๆ เสาลวดหรือเสานอ
เสาลวด
เสาลวด
ก็ลวดกะ ลวดอะ แล้วเขาปักนี่บ่ได้ เพราะนี่น่ะ
อ๋อ มาตัดตังนี้บ่ได้
เออ บ่ตัด บ่ตัด เขาคือว่าเขา อ๋อ ไม่พอ
แต่มาถากตังนี้หื้อมาเป๋นเสาอีก
ลวด เสาลวด
แต่มันเป๋นเสาลวด เสาลวดตี้ถ้าบ่ตัดนี่มันก็
เขาถาก เขาเอาไม้มายองเนี่ย
ครับ โคมนี่เปิงใจ๋ โคมหนาปึ๊บ เจ้าหมู่เจ้าจุมผ่อเน่อ ความหนาของไม้แป้นนี่นะ นี่นะ ดอก หนาขนาดอะ บ่ต้องเฮือนหลังนี่บ่ไหวย่งไหวยั่ง คนมาอยู่นี่เป๋นร้อยก็สบายเลยนะ <laughs> เปิง
ลูกหลานนัก
ครับ ลูกหลานนัก
ลูกหลานนัก
ดูความหนาของเปิ้นฮ้องไว้นะ ฝา
ผึ่งโบราณนี่เต๊อะเนาะ
ครับ
จะว่าโบราณก็บ่ใจ้ เขาตี๋ดาน
ครับ เสานี่ก็บ่เล็กบ่เล่น สมก้ากับตี้มันเป๋นเสาตังปื้นใหญ่ อันนี้ถากหื้อเป๋นลักษณะอี้บ่ได้ ตี้จริงถ้ามันลวดมันก็จะลวดยาวเลยเนาะ
เนี่ย ลวดยาวเสา
ครับ แต่นี่มีก๋านปรับปรุงหลายอย่างละ แต่โครงสร้างเดิมๆ
โครงสร้างเดิม
ห้องมีสี่ห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่
ปรับปรุง บ่ได้แล้ว 4 ปี๋เนี่ย ครับ ปรับปรุง เพราะว่าปี้สาวปลดเกษียณมา อ๋อ เลยปรับปรุง
เลยปรับปรุงบนนี้นะ
แต่อันนี้เยียะเมินแล้วนี่ นี่นะ
ครับ ตี้นี่เปิ้นฮ้องเทิงหรือว่าเพดาน
ไหน เพดาน
เพดานเนาะ แล้วมาผ่อฮูปบ่าเก่านี่ บอกผมกำ ปี้น้อย อันนี้คือฮูปของใผนี่
ฮูปของป้อ ก็ป้อก็ต๋าบ่ใค่หันเนาะ
ครับ
คนใดวะ คนนี้ว่าจะได้ละ
อ๋อ
จื้อป้อชุมเนี่ย
กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ 28 มีนา 2542
ต๋าบ่ใค่หัน บ่ใค่ฮู้
อ๋อ คนไหนบ่ฮู้เนาะ
อ๋อ ผ่อตั๋วหนังสือแล้วกะ
ครับ
เขามีตั๋วหนังสือ
อ๋อ
ป้อชุม ร้อย
มันมีหายไปหน้อย หายไปอันหน้อย
เจ้า เจ้า
โอ้ นี่ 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 นี่
นี่
แถวยืนที่ 1 แถวยืนที่ 1 จากซ้ายไปขวา
ป้อชุม
อ๋อ เก้า แถวยืนที่ 1 จากซ้ายไปขวา แถวยืนที่ 1 ไปขวา
นี่ หนึ่ง ยืนเนี่ย ยืนเนี่ย
ยืนที่ 1 ว่ะ ยืนที่ 1 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คนนี้ก่อ
ถ้าจะแม่นนั่นเนี่ยนะ
คนนี้เนาะ จากคนที่ 9 จากซ้ายไปขวา แถวยืนที่ 1 อ๋อ คนนี้ป้อชุมเนาะ โอ้ หน้าต๋าโศกเนอะ เปิ้ง
ป้อคนใจ๋ดี
ใจ๋ดีเนาะ
ฮักลูกฮักหลาน
โอ้ อันนี้เป๋นฮูปบ่าเก่าแต๊ๆ เป๋นตำรวจใจ๋ดีครับ
เป๋นตำรวจใจ๋ดี จาวบ้านเขาเปิงเหลือ
ครับ จ้วยเหลือ สวัสดีครับ
จาวบ้าน เนี่ย ปี้สาว
สวัสดีครับ อาจ๋ารย์ก็ครับ
เขามา
บ่ จาวบ้านธรรมดา
คนจาวบ้านนั่นน่ะ
ฮะ
เป๋นจาวบ้าน จาวบ้านเนี่ย
โอ้ ห้องจาวบ้านได้ จื้อหยังครับ
จื้อป้านีเจ้า
ป้านีเนาะครับ
เจ้า
โอ้ วันนี้ขออนุญาตมาถ่ายเนอะ
เป๋นหยังเจ้า บ้านป้อ
บ้านบ่าเก่านี่ฮักษา
บ้านบ่าเก่า อายุก็ 60 กว่าปี๋เจ้า
60 กว่าปี๋แล้วเนาะ
เขาว่าลุนได้ 60 แล้ว ลุนเกิดมาลุนก็หันแล้ว เอา ครับ ลุนเป๋นตั๋วตั้ง
ครับ
นี่สมัยว่า
มีเก๊าแอปเปิลโบราณ เกยหันก่อ เก๊าแอปเปิล
เกยแอปเปิลเมืองกา เกยหัน
หลังบ้านนั้น อ้าว เขาอู้เมือง เขาหื้ออู้เมือง
อู้เมือง
อู้เมืองบ่ได้อายค่ะ
เอาอู้เมือง อู้เมืองแบบแป้ๆ เลยเนอะ
เจ้า
ครับ
แอปเปิลนั่น
อันนี้เมืองแป้ แต่มันบ่จ๋างกั๋นละ เป๋นเชียงใหม่จะฟังบ่ตันหรอกเจ้า
อู้แบบแป้ๆ เลย เอาแบบดั้งเดิมเลย
เนี่ย
ก็แป้แต่เนี่ย
อ๋อ สำเนียงอย่างนี้เลยชอบ
เชียงใหม่นี่ฟังบ่ตันหรอกเจ้า
ครับ แล้วสมัยละอ่อนน้อยๆ นี่จ๋ำความได้ก่อครับ ล่นแถวนี้เลยเนาะ
โอ้ ล่ม ล่ม
อันนี้ตึงละป้อเปิ้นเดือดเหรอ
อยู่สภาพนี้ละ แต่
ฮะ
ตั้งแต่เจนป้อแม่มานะ
ฮะ
มันมีโคมเนาะ
ครับ
เวลาสมัยแต่ก่อน ตี้ว่ารุ่นป้อเขาเป๋นตำรวจไง เขาก็มานั่งอู้คมกั๋นเนี่ย ปูสาดไง
ครับ
จะมีจานกำลังบ่มุงนะ
เป๋นละอ่อน ก็จะเอาน่ะ แก้วน้ำต้นมาสู
เขาก็บ่ใค่ฮู้ ก็เขาเดินมา
โดดลงนี่เนาะ ตุ้มเลยเนาะ
รถถีบเฒ่าสมัยแต่ก่อน
เออ เสียดาย
รถถีบเฒ่าก็มี
มี
เสียดายอะ
เสียดายกับลูกบ่าว น้องบ่าวมาเอาไปเป๋นของเก่าไปยังบ่ฮู้ รถถีบเฒ่า
ครับ
สมัยแต่ก่อนป้อนะ ป้าเอาไปโรงพัก
ครับ
โรงพักสะก่อนห้วยอ้อเนี่ย บ่ได้เจริญเนี่ย
เมื่อก่อนนี่นะ ห้วยอ้อนี่นะครับ
เจ้า บ่ได้
เจริญ ปอเอารถถีบไปน่ะ
อ๋อ
รถถีบสูงๆ น่ะ
ครับ
ถ้ารถถีบสมัยคนจีนแต่ก่อนน่ะ
ตี้มีเปิ้นฮ้องว่าหยังนะ มีหำไหมกะ
เออ เออ เออ
แม่นก่อ แม่นก่อ
มันจะมีขาตั้งเวลาเฮาอัน ขาจอดมาจาก
ขาตั้งอย่างรถเคียงนั่นแหละ
ครับ อ๋อ
ป้าเป๋นละอ่อน สมัยแต่ก่อนป้าอยู่ ป.2 ป.3 ป้ากับป้ารถถีบเฒ่าปอ
ครับ
มีคันเดียวเนาะ อำเภอลอง พอได้รอปอมาก็จะหัดขับรถ
ดีนะ ดีนะ เป๋นของบ่าเก่าไว้นะ ฮักษาไว้
เจ้า
ผมชอบขนาดเลย
แต่ก่อนตะเกียงวิทยุก็มีนะ ของเก่านะ
ครับ
ก็มี ฮัลโหล สมัยแต่ก่อนมันบ่มีไฟ
ฮัลโหล มัน ฮอยอันนั้น
มันมืด ที่นี่ป้อจะใจ๊
ใจ๊ไฟปั่น
ใจ๊ บ่ใจ๊ไฟ มันเป๋นน้ำมัน
เออ
ครับ
น้ำมัน เวลา
ทีวีเก่าอยู่บ้าน อ้ายบ่าวว่าจะเอามา มีขาตั้งนะ แต่ก่อนหมดหมู่นี่นะ บ่ว่าคุยนะ บ่มีใผดูทีวี เขามาดูทีวีนี่ตึงนั้นน่ะ
เดี๋ยว ช่องดูทีวีเอาไว้ตรงไหน ฮะ ตั้งไว้ไหน
ไว้หั้นน่ะ
ไว้หั้นเหมือนเดิมน่ะ
ทีวีเอาแต่ให้ แล้วคนมาดูเต็มนี่
เจ้า นั่งจะเอี้ย แต่ก่อนมันเป๋น ป้อก็ใจ๋ดีเเนี่ย
ครับ
จานเขาเนี่ยเป๋นห้าง
อ๋อ ละอ่อนนั่งเต็มนี่เลย
เออ ก็มีไล่เรียนทานนั่น
สมัยแต่ก่อนป้าเป๋นละอ่อนอยู่ ป้อจะมีวิทยุ
ครับ
สมัยแต่ก่อนน่ะ
ครับ
ประเภทเป๋นอันโครงไม้
ก็มีไล่เรียนทาน เขาจะมาดูอะ
เขาจะมาฟังมวย ฟังบ่ได้ จะได้หันตั๋วนะ แต่ก่อนมันเป๋นอัน
ครับ
มีมวย
อ๋อ มวย
มีมวยก็เฮาเปิดวิทยุแค่ฟังเสียงบ่ได้
ครับ
คนก็มาเต็มบ้าน ป้อไปชอบ คนมาแอ่วหามาดูมวยนะ
ป้อเล้ง
บ่ได้
ป้อเป๋นคนใจ๋ดี
ป้อเป๋นคนชอบคนม่วน
ครับ
ตึงป้อตึงแม่น่ะ ว่าลูกหลาน
แม่เนี่ยเป๋นครู
ฮัลโหล แม่ ฮัลโหล แม่
แม่ก็เป๋นครูครับ
แม่
ป้าผมไปผ่อฮูปป้อของป้อกับแม่กำเต๊อะครับ
ป้อของแม่ก็บ่ฮู้อะ บ่ฮู้อะ บ่หันอะ บ่ฮู้จักอะ นี่ตี้ว่าน้องบ่าวตี้เป๋นนายช่างนี่นะ ตี้ว่าเนี่ย ตี้เขาว่าบ่หื้อขายนั้น
อ๋อ
หำน้อยเขาจะมาดูบ้านเขา
ครับ
ไผนี่บ่ใค่ออกหรอก โอ้ ว่าเนี่ยผิด มันว่าหำน้อยเขาจะมาดูบ้านเขานี่แฟนเขา
ครับ
เนี่ย นี่
อ๋อ นี่ป้อนะ
เจ้า
ประชุม
เจ้า ชุม นี่แม่
แม่หยังครับ บัวเขียว แม่บัวเขียว บัวเขียวเนาะ
บัวเขียว
แล้วเปิ้นฮ้องว่าแม่เขียวก่อแถวนี้
เออ แม่เขียว เขาว่าฮ้องแม่เขียว
ประชุมแม่เขียวนี่เนาะ อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณครับ บุญก้ำผมตี้ได้มาผ่อบ้านป้อเน่อ ตี้ป้อแป๋งไว้นะ
นี่คงเป๋นสมัยเขาเก็บไว้
บ้านสมัยแต่โบราณ
นี่นะ
ตอนนี้ปัจจุบันตี้เป๋นอันหมดอันกะอายุของเปิ้น ตอนนั้นก็ 80 ปลายค่ะ
ครับ
84
84 85 อย่าง ตอนเป๋นเฒ่ามาตั้งแต่นั้นนะ
อันนี้บ้านป้อของประชุมเลยหมายความว่าอันนี้ประชุมเลยเนาะ
เจ้า ปัจจุบันของตี้เป๋นหมดอายุนะ
อ๋อ
กับแม่เนี่ย
ครับ อันนี้ฮูปสุดท้ายตี้
สุดท้ายเจ้า
ตี้ก่อนเปิ้นจะหมดอายุ
เจ้า อายุ 84 ย่าง 85
หุ่นเปิ้นดีตลอด
หุ่นสูง
หุ่นสูงนะ ป้อสูงนะ
สูงขนาดเลยเนาะ
อายุ 85 หลังบ่จะโกงนะ หลังเป๋นเดินตรงนะ
นะ โอ้ แสดงว่า
แกเป๋นโรคร้ายมาได้
แกเป๋น
เป๋นโรคร้าย
ร้าย เป๋นโรคเก๊า โรค
ที่เราแกผ่าหัวใจ ครับ ตี้ว่านั่น
ผ่าหัวใจ ตอนหลังผ่าโรงพยาบาลเชียงใหม่
อ๋อ
โรงพยาบาลหนึ่งก็น่าไปนะ
ครับ
โรงเรียน โรงพยาบาลอย่างนั้นตี้อีเนาอยู่ เนี่ย ตี้ว่ากาตั้งของเปิ้น
โอ้ กาตั้ง
กาตั้งของป้อ
สมัยก่อนเลยก็นี่
สมัยก่อน แน่นอนอยู่ในสมัยก่อน
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าใกล้ๆ นี่นะครับ
เจ้า
โอ้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จ่าสิบตำรวจชุม ตาคำ เป็นร้อยตำรวจตรี โอ้ 2522 แล้วครับ โอ้โห นี่ต๋ากากั้ง บ่าเดี่ยวนี้จะมีก่อหากาตั้งอี้อะ
มี มี ถ้าเขาปลด แต่มัน เขาก็บ่ฮู้ นี่เขามันคนละรุ่นละรุ่นเนาะ
ครับ แต่
มันก็มีทุกคนอะ มันก็
ครับ
แล้วอันนี้น้องไปมาจะได้ดอกฮู้เหรอเจ้า
เป๋นลงเฟซตี้ละอ่อน เฟซไม้เล่นน่ะ
ผมอยู่ในเพจสองปันพาเที่ยว แล้วก็ผมชอบไปถ่ายบ้านบ่าเก่าไว้เนาะ แล้วมีเจ้าหมู่ไทยอยู่ตางเนี้ย เปิ้นเอิ้นบอกผมว่าตี้บ้านนาจอมขวัญ เปิ้นว่านั่นว่านาจอมขวัญ บ้านตาคำ ใก้วัดสะแล่ง
อ๋อ อันนี้มันเข้าเป๋นเขตบ้านนาปง บ้านนาหลวง
ครับ
หมู่ 4
อันนี้สมัยแต่ก่อนป้อเป๋นตำรวจตี้เปิ้นไปอันอบรม
ครับ
จังหวัดยะลา
เออ ไปยะลาแม่นเนาะ ป้อถ่ายฮูปนี่ นี่ ตี้กำปืนนี่ นี่ ตี้กำปืน
นี่นะ
ครับ
ไปยะลาน่ะ
ไปยะลา
ยะลากุนกะ
เออ นี่นะ
อำเภอตากใบ เป๋นไปนอนในป่า
แกกำปืน
สมัย
เมื่อสมัย 16 แล้วนะ
เออ
นั่นน่ะ
โอ้โธ่
ตอนนี้น้องอายุเต้าหื้อเหรอ น้องน่ะ
อันนี้แต่คือว่าโฮงพักบ้านเฮาเนี่ย
50 57 58 นี่นะ
อ่อนเนี่ย
ประมาณนี้ครับ
เนี่ย นี่โฮงพักบ้านเฮาเนี่ย สมัยไป
อันนี้ ยะลา อันนี้โรงพักอัน
แกกำปืน
ห้วยพัก อำเภอลองสมัยแต่ก่อน
อันนี้นะ
ลืมไป ลืมไป เออ ลืมบอก
อ๋อ
ตำรวจสมัยแต่ก่อน
ครับ
อันนี้ป้อไปอบรมยะลา ปอดูรายจื่อฝูงเปียนของเปิ้น
โอ้ รุ่นนี้นักขนาดเลย
มีป้อคนเดียวน่ะ เสียชีวิตไม่รู้ หมู่นั้นเขาไปก่อนหมด
สูงนะ ตันสูงขนาดเลย ถ้าเทียบกับรุ่นนี้นะ คนตี้เก้านี่นะ โอ้ สูง สูง เอาละครับ วันนี้ผม
มาเจอของจริงเลย
โชคดีแล้วครับ ได้มาปะแล้วครับ
โอ้ ลูกคนสมัยแต่ก่อนลูกนักเนาะ
ครับ ขอบคุณ
เจ้า
ป้า ขอบคุณอี่ปี้นักๆ เลย ครับ ครับ ตี้หื้อผมอนุญาตหื้อผมเข้ามาผ่อในบ้านเด้อ
เจ้า จวนหมู่มาแอ่วเยี่ยมเนี่ย
ครับ
ค่ะ ไปเผยแผ่ไปอู้ก็ได้ เขาอยากใค่หันก็มาเต๊อะ บ่เป๋นหยังเจ้า
ครับ
บ้านโบราณ 60 กว่าปี๋อะ
ครับ ถ้าสมมุติว่าแฟนคลับอยากมาผ่ออี้เนาะ
เจ้า
ก็แวะมาแอ่วได้เนาะ
เจ้า มันก็บ่ได้มีอะหยัง มันก็ธรรมดาเนาะแล้ว
ครับ
บ่แอ่วเดี๋ยวค่อยว่าบ่มีอะหยังสักอย่าง
บ่มีอะหยังบ่มีอะหยังนะ
มาดูบ้านอะ
เปิ้นบ่ใจ้มาผ่ออย่างอื่นนะ เปิ้นมาผ่อแบบ
มาดูไม้
ดูไม้ ดูความเก่าของบ้านตี้เปิ้นแป๋งมานี่ เจ้า แล้วมันเสาเหล็กบ่เล่นอ้อมมาจอดหื้อปี้น้อยไปกอดตะกี้มันอ้อมมาจอดเลยครับ
อ๋อ แบบสมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับ
มัน แต่ก่อนถ้าจะเอาใหญ่กว่านี้ก็ยังมี ป้อนี่เป๋นคนขี้เกรงใจ๋เขา อ๋อ แต่ก่อนเขาใจ๊ล้อใจ๊ควายลากไง
ครับ
ไปเอาป๋าปุ๊
นี่ลูกหลานเอาหื้อ
ลูกหลานเอาหื้อ เป๋นหยังบ่ได้เอาใหญ่กว่านี้
ป้อเป๋นคนขี้เกรง
ป้อเป๋นเกรงใจ๋
เกรงใจ๋เนาะ
บ่เอาหยังนัก เป๋นเอาแค่เนี่ย
ขนาดตำรวจใจ๋ดีขนาดนั้น
บ่จะเป๋นจะไล่จับคนนี่ เป๋นอีดูคนจาวบ้านเนาะ ถ้าจะเข้าไปปาตังไอ้เขาฮู้หยังก็มาก่อน
อ๋อ
แม่อู้หื้อฟังนะ
อ๋อ
อันนี้แม่อู้หื้อฟัง แต่ก่อน ครับ เขาจับไม้กั๋นเนาะ
ครับ
อยู่ๆ จะไปจับเขา เป๋นกะอีดูเขา แบบว่าคนอย่างว่าจาวบ้านเฮา เขาคนโจ๋รคนอี้นะ
ครับ
สมัยแต่ก่อนแม่อู้ว่า ถ้าจะเข้าไปปานี่ ตังไอ้หยังเขาฮู้หยังก็ หื้อเขาฮกหนีไง แม่เป๋นอู้ฟังนี่นะ
<laughs>
ว่าจะจับเขา แต่ก่อน แต่ก่อน ครับ เขาจับแต่เนี่ยเนาะจะมีเส้นมีไอ้หยัง
ครับ
ตังไอ้หื้อจาวบ้านฮู้กะ เขาฮู้ว่า โอ้ ตำรวจมากะ ปากั๋นฮกหนี
ฮกหนีครับ
นั่นแม่เป๋นอู้ฟัง
ใจ๋ดี เปิ้นเป๋นตำรวจใจ๋ดีเนาะ
เจ้า เป๋นบ่ดี ป้อนี่นะ แม่ตึงอู้ว่า แกบ่ได้เอาอะหยัง รับสินบนอะหยังของเขานะ
ครับ
คนหมู่เปียน
ตอนนั้นเมืองลองเขามีแห่ดังนะ ตำรวจ โอ้ นี่นะ เขาร่ำเขารวย มีป้อคนเดียวเนาะ บ่ร่ำบ่รวย
เป๋นตำรวจตี้ว่าบ่ได้รวยนะ ครับ ป้อนี่
ซื่อสัตย์
เพราะว่าเป๋น บ่เอาหยังของเขาอีกไง
ครับ
คนอื่นเขารวยกะ เอาไม้เอาหยังเขามาหื้อเงินแก เขาเอาหมดแต่เปลี่ยน แต่ป้อนี่เป๋นบ่เอา เป๋นอีดูเขา
ดีแล้วครับ
ได้อย่างเราก็ได้ยศ
เปิ้นถึง ปี้น้องจาวบ้านเปิ้นถึงอู้ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ความใจ๋ดีเนาะ
เจ้า
เปิ้น
แล้วเปิ้นชอบม่วนเนอะ
ครับ
เวลาละอ่อนกิ๋น
ซุ้มอย่างหนึ่งมีทาง
เวลาสงกรานต์อย่างจะเอ็นนะ เขามาซุ้มมากิ๋นกั๋นนะ
เขาดำหัวทุกปี๋อะ
ดำหัวทุกปี๋ เวลาเขาจะ ละอ่อนบางคนเขาบ่จะกล้า เขากั๋วป้อด่าไง
ครับ
กั๋วว่ามากิ๋นมาซุ้มจะกั๋วป้อด่า ป้อก็ถามว่าจะเอาทำกั๋วว่า ถามเล่านะ เปิ้นว่าเอาทำกั๋วว่า เปิ้นจะซื้อ ละอ่อนก็ถูกใจ๋ ใค่หัวชอบนี่
ครับ ใจดี เสียดายผมบ่ได้ปะ ถ้าปะจะหื้อเล่าฟังเนาะ
โอ้
ว่าสมัยก่อนไปเอาไม้มาอย่างใดพ่องนี้เนาะยากก่อ
เจ้า
โอ้ ฮู้เนาะ อ๋อ ฮู้
เนาะ
เจ้า
แต่ก็ได้มาปะป้าตึงปี้เฮาละครับ ดีใจ
เจ้า
เกิด
สมัยแต่ก่อนนะไม้ โอ้ ป้าเป๋นละอ่อนอยู่ แม่ป้อนี่ อันเนี่ยก็เปิดวิทยุ เพียงแต่หื้อเขาฟังดูมวยเสียงบ่ได้ ฝนกิ่งเพชรนี่ป้ายังจ๋ำจื้อได้เสมอ ดังขนาดนักก็สมัยนั้น ป้าจ๋ำได้เสมอ รุ่นนั้นนะ ตี้ป้อฟังนะ จื้อฝนกิ่งเพชรนั่น
ดู ผมยังเป๋นละอ่อนอยู่สมัยนั้น
โอ้โห อันนี้บ่ฮู้
น้องเกิดเตรียมกับหมู่ กับน้องหล้ายังบ่ได้เกิดสมัยนั้น อายุตี้ว่าไปเยียะเนี่ยเป๋นน้องหล้าสุดแล้วเนี่ย
ครับ
มันไปเยียะเนี่ยก็บุรีรัมย์ก็ไปเยียะ ครับ พวกอ่านแข่งรถ
ชอบ
มาอยู่เชียงใหม่ ลูกคนแต่ก่อนนั้นน่ะเป๋น 10 กะ
ครับ
บ่ผ่อติดไฟดู
ฮะ
บ่ผ่อติดไฟดูกี่ดวงอี้
เนาะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ อันนี้สี่แล้วเนาะ
ใต้ปุ้นเนาะ
ปุ้นแหมเนาะ
ป้อนี่เป๋นตำรวจเป๋นจ้างแป๋งเองนะ
อ๋อ แป๋งคนเดียวเลย
นี่เตียงนี่ป้อแป๋งเองนะ
นี่นะ
เจ้า เตียงตี้เป๋น
เตียงตี้เปิ้นนอนนี่นะ
เจ้า เป๋นจ้างแป๋ง ป้อแป๋งเตียงนะ ตู้เปิ้นก็แป๋งคนเดียว ตู้ใส่หมอน ผ้าห่มแต่ก่อน
ฮักษาไว้ บ่ขายสักอย่าง
ถ้าเปิ้นมาเป๋นศาลานี่ โธ่ แบบ
สมัยแต่ก่อน
เนาะ โอ้ ขอบคุณ เอาละ วันนี้ขอขอบคุณครับ ขอบคุณแหมรอบครับ
เจ้า
ขอบคุณครับ
เจ้า
เจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ถ้ามีโอกาสก๋ายมาตางตี้อำเภอลองจังหวัดแพร่ อยากหันบ้านเก่าๆ ของป้อชุมเนาะ มาแอ่วนี่ได้เน่อ ป้าเปิ้นใจดี